จวง
แอะ
เป็นไง
น่ารักจริงเลย
เขาเล่นกล้องไงเล่นกล้องเล่นกล้อง
เปิดตัวเฮ้ยมันต้องหาวิธีการเปิดตัวที่ใหม่ทุกคลิป
ครับ
นะฮะอุปกรณ์กูก็มีแค่นี้เดี๋ยวมึงเบรกหน้ามึงไปเอาใบตองมาให้กูอันนึงกูเอาใบตองบังหน้าแล้วค่อยเปิดนะฮะก็กลับมาพบกันในคลิปนี้เนี่ยจะวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลสเปนนิดนึงเพิ่งเปิดฤดูกาล นะฮะก็เกมแรกของทีมใหญ่ บาร์เซโลนาล้างแค้นบุกไปชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 หลังจากที่ไปเสียหมาโดนบิลเบาขยี้เละในโกปาเดเล
โอ้ยเศร้าเลย
เอามาทำไมในสเปนนี่ซูเปอร์คัพนะฮะคือบอลซูเปอร์คัพของสเปนเอาแชมป์บอลถ้วยมาเตะกับแชมป์บอลลีก
ใช่ เจอกัน
เกมแรกเนี่ยบิลเบายิงบาซ่ายับ 4-0 ทีมที่ยิงบาซ่าได้ขนาดนี้มันต้องสุดยอดมาก มันต้องสุดติ่งกระดิ่งแมว
ครับ
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
อ่า
เฟี้ยวเงาะเจาะกระป๋อง
นั่นแน
นะ
่
มี
ฮะ
อีกไหม
สาระไม่มีอะไรเนื้อหาไม่มีเลยครับเล่นคำอย่างเดียวนะแต่ว่าสุดท้ายบาซ่าก็ล้างแค้นได้
อ่า
บุกไปชนะที่ซานมาเมสได้1-0 ก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ตามคาด
จากประตูของหลุยส์โซเลสใช่ไหมพี่
นะฮะ
โซเลส
คือบาซ่าเนี่ยปีที่แล้วเป็น triple แชมป์ แน่นอนว่าปีนี้ก็อยู่บนความหวังแต่ว่าก็ไม่มีใครคาดหวังหรอกว่า มึงจะเก่งถึงขั้นได้เป็น triple แชมป์2ปีติดมันก็เวอร์ไป
ใช่
คือถ้ามึงทำได้เนี่ยมันก็ไม่มีใครอยากจะแข่งแล้วมันก็ต้องไปเตะนอกโลกไปเตะกับมนุษย์ต่างดาวไปอะไรละ
ใช่
นะฮะส่วนที่หมาไม่เห่าเลยเนี่ยก็คือเรอัลมาดริด
ใช่
นะฮะเรอัลมาดริดเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยไปเสมอมา
น้องใหม่เลย
นะฮะเมื่อคืนเรอัลมาดริดไปเสมอ
กีคอน
กีคอนมาทั้งที่ไอ้กีคอนนี่โอ้โหทีมมัน ไม่ตัวมันไม่มีปัญญาไปสู้อะไรกับเรอัลมาดริด
ใช่ฮะ
ทำไมมันยิงไม่ได้อะครับพี่โจ
นี่แหละราฟาเอลเบนิเตสมาคุมเนี่ยหลายๆคนบอกแล้วว่าไอ้เบนิเตสเนี่ยมันไม่เก่งจริง
นัดแรกก็เสมอซะแล้ว
มันอย่างนี้ไอ้ตอนอุ่นเครื่องโคตรดีเลยนะ
เออ
อุ่นเครื่องดีมากนะหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมจะทำให้หลายๆคนเฮ้ยเอาไอ้เรอัลมาดริดนี่มันยังไงวะ นะฮะแล้วก็เรื่องของนักเตะใหม่ปีนี้เรอัลมาดริดก็ไม่ค่อยฮือฮาเท่าไหร่
ใช่
พูดถึงบาร์ซ่าก็ไม่ค่อยฮือฮานะส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บทีมทรงเดิมเอาไว้ใช้
ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างเรอัลมาดริดมีการเปลี่ยนตัวกุนซืออย่างบาร์ซ่าไม่ต้องเปลี่ยนตัวกุนซือเพราะปีที่แล้วเป็น triple แชมป์
ครับ
มึงจะไปกล้าไล่มันออกได้ไงมันพาทีม
ใช่ก็ต้อง
ใช่
ก็รักษาทรง
ใช้กุนเชียงเดิม
คุณซื้อ
คุณซื้อ
กุนเชียงมึงไปตลาดยิ่งเจริญ
ครับผม
ไปมาแล้วไม่เจอสิ
ซื้อไหม พ่อมึงกิน
ครับผม
ตอนเย็นเผื่อท่านจะกินข้าวต้ม
ใช่ฮะก็บอกเลยทีแรกครับผม
ท่านจะกินข้าวต้มนะบอกว่าพ่อครับผมซื้อกุนเชียงมา
ครับซื้อให้
แล้วถ้าคุณเชียร์หมดมีแหลมเลียบไหม
ฝาก
โอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
น้ำเลียบ
พี่ ต้องไปให้แม่มันแน่เลย
มึ งไปหาไปกับมัน
ออก
เดี๋ยว
ครับ
ไปกับมัน
กูให้ค่ารถไปแล้วซื้อไปฝากแม่มึง
ครับ แม่
แล้วถ้านำเรียบหมดกินหัวปลาได้ไหมครับ
ครับผม
นี่ฝากใครดี
ปู่มึงยังอยู่บอกว่า
เอาเดี๋ยวก่อนจะ
อย่า
เอาเดี๋ยวก่อน
นอกเรื่องนอกราวเอาเข้าก่อนเข้าเรื่องก่อน
เข้าเรื่องก่อน
ก็ อ๋อเนี่ยฮะคือในสเปนก็มี2ทีมไอเซบีย่าเปิดหัวมาก็เกมมันแรกก็เสมอ
ครับ ครับ
ครับผม
นะฮะก็ถือว่ายังออกตัวกันไม่ขาดเท่าไหร่แต่ว่าลาลิก้าสเปนมันเพิ่งเกมแรกคำถามของคนไทยก็คือ
ว่า
ช่องไหนถ่ายแค่นั้นเอง
ใช่ตอนเนี้ย
ตอนนี้สำหรับลาลิก้ากูว่าไอเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเตะเป็นยังไงเนี่ยคนไทยยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ลาลิก้า
ครับ
ตอนที่คนไทยถามเขาถามเรื่องนะครับเจอหน้ากูเนี่ย
ว่า
พี่ครับช่องไหนถ่ายลาลิก้าครับ
พี่ก็เลยตอบไปว่าช่องนนทรีไทย
มึงไปกินหัวปลา
ใช่ครับพ่อผมใช่พ่อผมชอบกิน
พ่อไปกับพ่อ
พ่อ
ครับผม
พ่อผมชอบ
อีกแล้ว
เออใช่
นะฮะอ่ะก็ฝากกันไว้
ครับผม
บอลอิตาลีมีไหมพี่อิตาลี
นะสำหรับคลิปนี้ บอลอิตาลีเดี๋ยวคลิปหนึ่งดิ ผมต้องตัดหลายๆคลิปจะได้
ครับ
มีอะไรคอนเทนต์เยอะ
อ๋อ
โอเค
ได้เลย
ๆแม่งถ่ายทีเดียวมี 5-6 คอนเทนต์คนก็มาดูโอ้โหเยอะเว้ย
ให้เขาติดตามให้เขาติดตามเออ
นะฮะ เขาจะติดตามอ่ะคลิปนี้ลาไป
โอเคโอเคได้ครับ
ครับผม
ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่เป็นเรื่องของบอลอิตาลีครับครับ
ครับผม